มากินไส้ตันราดน้ำปลาร้ากับผักสดๆหลังบ้านผู้ใหญ่กันครับดู โอ้โหทุกคน ไส้ตันกับบักบวบสดๆมา วันนี้รอบ้านผู้ใหญ่เลยแล้วกัน <laughs> ดูทุกคนยาวมากไม่ได้ตัด <laughs> ลืม อือหือ อื้อหือ กระเทียม อื้อหือ หวานมาก ไส้ตันกับมะเขือเปราะ มาเอาตรงนี้เนี่ย ตรงนี้บอกเลยของทีเด็ดตรงนี้เลย กึดกึดนี่เห็นไหมทุกคน นี่นี่ อือหือ อื้อหือ ยังไม่พอใจ อื้อหือ กระเทียม มา อืม สองลูกเลยหวานหวาน อื้อหือ สุดยอด ไส้ตันกับผักไอ้ตู่ จี๊ดมากทุกคนบอกเลย น้ำจิ้มแบบโอ้โห เต็มปากเต็มคำ เริ่มแก่ชราแล้วสู่ หอมมาก ไส้ตันกับ อาร์ พี จี ต้นหัวเดิม หัวเดิมเลยครับผม <laughs> รอยกัดยังอยู่เลยเพื่อนๆทุกคน กัดไว้นานแล้ว ดู ขอซดน้ำหน่อย